ขนมปังปิ้ง butter เปิดเลย เอาทาเลย อย่าไปทาเยอะนะคะ ทาพอประมาณค่ะ ถ้าทาเยอะแล้วมันจะแบบว่าไม่ค่อยอร่อย มันจะเลี่ยน ทาบางๆ เลิศ อาหารเช้าพ่อใหญ่ อาหารเช้าพ่อใหญ่ คั่วไข่รวมมิตร ใส่เลยนะคะ มองเห็นบ่ อาหารเช้าคุณสามีสุดที่รัก ใส่ไปเลยใส่ข้างเทิงขนมปังเลยเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิได้แบบว่า ตักกินตักกินเลยเห็นบ่ หน้าตาน่าทานไหมคะ เลิศสแมนแตนเลยค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มนี่ เครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้ น้ำผลไม้บอกก็มีแครอทเป็นน้ำผลไม้แครอทอันบะเขือเทศไหมจ้า น้ำ V8 บอก เทเลยนะคะ เทใส่แก้วเลยค่ะ ผสมกับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเชอร์มานคอลลาเจนซื้อ1แถม1ราคาเพียง390 บาทเท่านั้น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 เอาผสมอาหารก็ได้ เอาผสมเครื่องดื่มก็ได้ เอาผสมกาแฟก็ได้ เอากับผมฟ้าก็ได้ <laughs> ว่าจะผิดเอาผสมอาหารนะจ๊ะผสมได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มเนี่ยมาผสมกันเลยนะจ๊ะเนาะราคาเพียง390 บาทเท่านั้นซื้อ1แถม1อย่าลืมนะคะ ซื้อติดบ้านไว้ ไว้ให้คนแก่คนชราไว้ให้คนหนุ่มคนสาวกินเพื่อสุขภาพนะคะ น่าจะได้สวยใสขาวหมวยเฮงนะคะ เลิศสมันแตนเลยค่ะ ร่างกายได้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บขัดยอกตามร่างกายก็จะหายไปนะคะ เห็นไหมใส่ช้อนตวง มันจะมีช้อนอยู่ในนี้เห็นไหมใส่ไปเลยนะคะ นี่ใส่ไปในเครื่องดื่ม ใส่1ช้อนตวง ใส่ไปในเครื่องดื่มนะคะ ทานทุกวันนะคะ จะทานตอนเช้าตอนเย็นตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ทานตอนไหนก็ได้วันละ1ครั้ง1ช้อนตวงวันละ1ครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ นี่เห็นไหมละลายง่ายค่ะ ละลายง่าย ใส่น้ำร้อนน้ำเย็น น้ำอะไรใส่กับอาหารอร่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมซื้อติดบ้านไว้นะคะ อย่าลืมซื้อติดบ้านไว้ คอลลาเจนเชอร์มานผสมอาหารราคาเพียง390 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อ1แถม1นะคะ อย่าลืมนะคะเชอร์มานคอลลาเจนนะคะเชอร์มานคอลลาเจนค่ะเอาใส่อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง สิได้กินมานอกเข่าพ่อใหญ่เห็นบ่ มาเชอร์มานคอลลาเจนนะคะ อย่าลืมนะคะ <laughs> เลิศใช่ไหมแทนเลยมาเนี่ย คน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 นะคนใส่คนครัวเชอร์มานคอลลาเจนจะใส่กับอะไรก็กินง่าย ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่คาวไม่เหม็นกินง่ายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ให้คนแก่คนชรากินเพื่อสุขภาพจะได้ไม่ปวดเมื่อยตามร่างกายจะไม่ได้เจ็บยอกตามร่างกายมองเห็นชัดไหมคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายก็จะหายไปนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นสิวเป็นฝ้าก็ทานได้นะคะ ผิวจะได้สวยสวยสิวฝ้าจะได้หายนะคะ อย่าลืมนะคะ เชอร์มานคอลลาเจนค่ะ ซื้อ1แถม1ราคาเพียง390 บาทนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เลิศสมันแต่เลยหิมาบัดที่นี่มากินข้าวกับพ่อใหญ่พี่น้องพี่น้องบ่มีเครื่องดื่มนี่เครื่องดื่มผสมคอลลาเจนเชอร์มาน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 ซื้อ1แถม1 1 1 1 1ราคาเพียง390 บาทเท่านั้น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 ไม่มีสีไม่มีกลิ่นทานง่ายดื่มง่าย ดื่มสะดวกอร่อย ใส่กับผสมอาหารไม่เสียรสชาติใส่แบบอร่อยมากเลยนะคะ ใส่กับน้ำดื่ม น้ำเย็นน้ำร้อนได้หมดนะคะ ละลายง่ายนะคะ เลิศสแมนแตนเลยค่ะ